ทที่1นะคะ บทที่1เป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิเคราะห์เชิงปริมาณ อันนี้ไม่มีอะไรนะลูก เราไม่ต้องจดก็ได้นะคะ ไปเลยนะลูกนะ ลองดูค่ะ คือพอดีว่าชื่อรายวิชามันเป็นสถิติและการตัดสินใจถูกไหมคะ เราก็ต้องรู้จักคำว่าการตัดสินใจก่อน การตัดสินใจเนี่ยครูแบ่งออกเป็น2หมวดใหญ่ๆ มันขึ้นอยู่กับลักษณะข้อมูลด้วย อันแรกถ้าข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ และอีกอันนึงเป็นการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของหลักการทางวิทยาศาสตร์ ถามว่าสต204เราเน้นด้านไหน เราเน้นข้างล่าง เพราะอย่าลืมว่าเรามาเรียนคณะวิทย์นะคะ นั้นความหมายแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ต่อจากคาบนี้ไปจนถึงคาบ final เดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาเนี่ยก็จะอยู่ที่ส่วนข้างล่าง แต่ขออนุญาตดูข้างบนก่อน การตัดสินใจถ้ามันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเขาทำอะไรเอ่ย เราจะใช้การตัดสินใจจากประสบการณ์ พวกเราจะเห็นได้ว่าคนหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจบางคนเขาไม่ได้จบบริหารธุรกิจเลยก็มี ถูกไหม คือบางคนเขาไม่ได้จบตรงสาย หรือบางคนจบแบบพยาบาล จบหมอ แต่ไปทำธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะมาจากการศึกษาเพิ่มเติม อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งเขาใช้ประสบการณ์ แต่ในขณะเดียวกันตัวเองลองคิดดูนะว่าจะใช้ประสบการณ์นานเท่าไหร่มันถึงจะมากเพียงพอที่เราจะประสบความสำเร็จ ซึ่งมันนานมาก มันใช้เวลาหลายหลายปี ถูกไหมคะ ดังนั้นใน part โดยการใช้ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ย มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจุบันนี้เรามามองในเรื่องของตัวแบบทางวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์กันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นความหมายของการวิเคราะห์เชิงปริมาณในรายวิชานี้หมายถึงอะไร หมายถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการรวบรวมข้อมูล ถ้าในอนาคตเวลาหนูไปทำงานจริงๆแล้วการรวบรวมข้อมูลคือ step ที่1ที่หนูควรจะต้องแบบมั่นใจว่าอาจารย์ข้อมูลหนูถูกต้องและข้อมูลหนูดี เพราะอะไรจากประสบการณ์ที่ครูช่วยเด็กของครูในการทำงานวิจัย บางทีครูช่วย run โปรแกรมแล้ว เช็คแล้วตัวแปรก็ครบ run โปรแกรมก็ถูก ตรวจสอบความเหมาะสมของรูปแบบก็ แต่พอเอามาตรวจสอบความเหมาะสมว่าตัวแบบหรือสมการที่เราสร้างเนี่ยมันใช้ได้จริงไหม มันใช้ไม่ได้ ทำไปทำมาสุดท้ายเกิดจากปัญหาอะไรรู้ไหม เกิดจากข้อมูล ข้อมูลเก็บมาผิดประมาณนี้นะคะ แต่ในรายวิชาของเราหนูไม่ต้องกังวลเรื่องข้อมูล เพราะอะไรโจทย์ของครูมันเหมือนเป็นโจทย์ทางมโนภาพอะค่ะ คือเรากำหนดตัวเลขให้หนูอยู่แล้ว แต่ครูกำลังพูดถึงในอนาคตเวลาหนูเอาไปใช้งาน หรือว่าเวลาหนูแบบเหมือนแบบไปฝึกแบบเหมือนไปฝึกสหกิจประมาณนี้นะคะ ถ้าหนูจะทำงานอะไรก็แล้วแต่อันดับแรกขอหน่อยนะคะว่าขอเช็คเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเราในขั้นตอนถัดไป เราต้องมั่นใจว่าข้อมูลที่เราได้มาจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง หรือถ้าเราเก็บข้อมูลเองก็ต้องมีมาตรฐานในการเก็บนะคะ หรือถ้าในอนาคตอาจารย์มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเกิดขึ้นแล้วมันมีข้อมูลสูญหาย มันก็จะมีวิธีการประมาณค่าข้อมูลสูญหายเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแน่นอน 100%ค่ะแม้แต่ในงานวิจัยของครูเองที่ครูทำเรื่องหุ้น ครูทำการพยากรณ์ราคาหุ้นนะคะ โดยที่โปรแกรมที่ครูเอามาใช้ครูเอามาจากโปรแกรมหนึ่งนะคะ ที่มหาวิทยาลัยที่ครูเรียนเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์มาบางทีเราก็เจอเหมือนกันที่เขาไม่เก็บข้อมูลมาให้ เพราะว่าครูใช้ข้อมูลทุกๆ 15 วินาที บางทีแบบ 15 วินาทีบางช่วงเวลาเขาไม่เก็บมาครูก็ต้องมีเทคนิคในการประมาณค่าข้อมูลของครู ถ้าครูไม่ประมาณปุ๊บข้อมูลของครูจะไม่ครบตามช่วงเวลาที่ครูต้องการประมาณนี้นะคะนั้นอันนี้คือ step ที่1นะคะ ต่อไปเมื่อได้ข้อมูลแล้วหน้าที่ของหนูก็คือหนูต้องใช้หลักตรรกะวิทยา อันนี้ก็คือคาบหน้า เราต้องเอาข้อมูลเอาโจทย์ที่หัวหน้างานเราสั่งมาสร้างตัวแบบทางคณิตศาสตร์ สร้างเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ เราจะเอาวิธีการทางคณิตศาสตร์และสถิติเอามาแก้สมการ แก้สมการเสร็จแล้วต้องมีการเช็คก่อนว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันถูกจริงไหมนะคะ คือเราอาจจะบอกว่าก็อาจารย์สอนนะสูตรนี้ถูกใช่สูตรถูกแล้วพวกเราแก้สมการกันถูกจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ แล้วสุดท้ายสุดเราก็จะเมื่อเราผ่านการตรวจสอบแล้วว่าโอเค สมการเราถูก เงื่อนไขเราถูก โปรแกรมเราถูก output เราถูก เราก็จะเขาเรียกว่าสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์ผลแล้วก็การสรุปผลเพื่อเอาไปใช้งานได้ในอนาคตนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของการตัดสินใจในรายวิชานี้สต204นะคะ ทีนี้เราลองดูว่าขั้นตอนในการวิเคราะห์เชิงปริมาณเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง ตรงนี้ก็อยู่ในเอกสารเหมือนกันนะคะ มีประมาณ 7 ขั้นตอนโดยทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกกระดาษมันเลื่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ หนูต้องมีการกำหนดปัญหาก่อนนะคะ ปัญหาของหนูคืออะไร เช่น หนูอยากจะลดต้นทุนการผลิต หนูอยากจะลดแรงงานถูกไหมคะ หรือว่าหนูอยากจะเพิ่มกำไร ประมาณนี้ เมื่อหนูกำหนดปัญหาแล้วหนูต้องเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อมูลที่เราได้มี2แบบก็คือข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิหมายถึงว่าเป็นข้อมูลที่เราเก็บเอง เช่น สมมุติว่าวันนี้ครูเดินไปถามพวกเราแต่ละคนต่อคาบ 9:30 มีเรียนไหมคะ เพื่อนตอบมีค่ะ ไม่มี มี ไม่มี มี ไม่มี ข้อมูลพวกนี้ของครู ครูเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิ เพราะว่าครูไปเก็บจากแหล่งข้อมูลโดยตรง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าข้อมูลปฐมภูมิหมายถึงอะไร หมายถึงข้อมูลที่ครูไม่ได้เก็บจากแหล่งข้อมูลโดยตรง เช่น ครูไปถามเพื่อน sec เมื่อวาน เพราะว่าครูเห็นส่วนใหญ่เป็นสาขาเดียวกัน แต่อาจจะถูกแบ่งกันมาว่าแบบสำรองให้อยู่กลุ่มไหน ครูจะถามว่า เอ้ย กลุ่มวันจันทร์พฤหัสหนูรู้ไหมว่าเพื่อนที่เรียนกับครูคาบอังคารศุกร์เนี่ย 9:30 เขามีเรียนต่อไหม เพื่อนบางคนอาจจะพอรู้ข้อมูลของเรา ถ้าเป็นแบบนี้ข้อมูลที่ครูได้เป็นข้อมูลทุติยภูมิ เพราะว่าครูไม่ได้เก็บ ครูไม่ได้ถามหนูโดยตรง แต่ครูไปถามจากเพื่อนหนู งั้นใน ในลักษณะของการทำงานก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัท ถ้าบริษัทเก็บข้อมูลเป็นข้อมูลสำเร็จรูปให้เราแล้วเป็นข้อมูลทุติยภูมิ เหมือนกับครูเวลาที่ครูทำงานวิจัยครูทำพยากรณ์ราคาหุ้น พยากรณ์ราคาหุ้น ข้อมูลที่ครูได้เป็นข้อมูลทุติยภูมิ เพราะว่าครูไปดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ ครูไม่ได้แบบมานั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์แล้วครูมานั่งเก็บเอง อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อไปเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยตรงนี้ถูกเขียนเอาไว้ว่าต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เพราะว่าอะไรลูก ถ้าเบอร์2ผิดนะคะ ไม่ต้องพูดถึงบท3 กับ 6 มันก็จะแบบมันเหมือนโดมิโนมันไม่แข็งแรงอะฐานหนูมันไม่แข็งแรงที่เหลือมันก็จะมีโอกาสผิดสูงนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าข้อมูลเราเก็บมาดี ข้อมูลถูก ต่อไปเราจะมีการสร้างตัวแบบ อันนี้คือคาบหน้าวันศุกร์ เราจะรู้จักวิธีการสร้างตัวแบบ สร้างตัวแบบเสร็จ คาบหน้าครูคิดว่าครูจะสอนแค่สร้างตัวแบบ จริงๆใช้คำว่าแค่ไม่ได้เนาะ เพราะว่าขั้นตอนนี้มันสำคัญมาก เพราะตรงนี้เนี่ยโปรแกรมมันทำให้เราไม่ได้นะคะ เราลองดูก่อนแล้วอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าที่สอนหนูคำนวณค่าที่เราสร้างจากสมการ ถ้าสมการถูกแล้วหนูแก้ตัวแปรทางคณิตศาสตร์ไม่ผิดตรงนี้ก็จะถูกด้วยนะคะ พอเราหาผลลัพธ์แล้วเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบ เพราะครูบอกแล้วว่า ต่อให้เราใช้สูตรที่ครูกำหนดให้ครูเราก็ต้องมั่นใจรู้แล้วเราก็ต้องเหมือนแบบเหมือนสร้างความมั่นใจให้ครูด้วยว่าเราต้องในห้องสอบหนูต้องแสดงให้ได้ว่าคำตอบที่หนูได้เนี่ยมันถูกต้องจริงๆใช่ไหมมันก็จะมีการแทนค่ากลับว่าโอเคเป็นปัญหาของเราคือกำไรสูงสุดหรือลดต้นทุนให้ได้ต่ำที่สุดประมาณนี้นะคะเราต้องแสดงให้ครู ถ้าสมมุติว่าหนูทดสอบผลลัพธ์แล้วหนูไม่โอเคหรือหัวหน้างานหนูไม่โอเค ทำอะไรลูกหนูต้องกลับไปสร้างตัวแบบใหม่ หรือถ้าสมมุติว่าหนูมองแล้วว่าอาจารย์มันโอเคแล้วนะมันถูกแล้ว เราไปที่การวิเคราะห์ผลลัพธ์ถ้าการวิเคราะห์ผลลัพธ์ตรงนี้แล้วสมมุตินะคะสมมุติหนูบอกครูว่าอาจารย์เราอยากจะแบบเพิ่มกำไร 20% เราสร้างตัวแบบเรามีเงื่อนไขมาหมดเลยว่าเรามีเงื่อนไข 1 2 3 4 5 อะไรบ้างเราสร้างตัวแบบทางคณิตศาสตร์หนูก็ใช้สูตรแบบที่อาจารย์สอนในห้องเลยค่ะแล้วสุดท้ายการวิเคราะห์ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ถึง 20% แต่แบบหัวหน้างานต้องการ 20% ทำยังไงลูก step นี้ก็อาจจะต้องกลับไปที่การสร้างตัวแบบใหม่อาจจะต้องดูว่ามีเงื่อนไขอะไรที่เราควรจะต้องใส่เพิ่มไหมประมาณนี้นะคะมันไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ใช่แค่ฝั่งบริหารธุรกิจครูมีประสบการณ์จาก งานวิจัยของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นแบบเหมือนแบบฝั่งวิศวะนะคะเขาจะทดสอบความแข็งแรงของอิฐที่เราใช้ก่อสร้างบ้านหรือแบบปูถนนเนี่ยค่ะสูตรในการผสมอิฐเนี่ยมันจะมีอัตราส่วนอยู่อัตราส่วนของดินน้ำหินทรายอะไรของเขาอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีแค่สูตรเดียวสูตรรู้สึกว่าเขามีเป็น100 200สูตรเขาเอามาจากฝั่งยุโรปฝั่งประเทศเยอรมันประมาณนี้นะคะ แล้วเขาเอามาใส่ใน Machine Learning หรือ Deep Learning ไม่รู้ว่าเรารู้จักกันไหมถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างกำลังมาแรงถ้าเกิดใครสนใจเรียนต่อในอนาคตนะคะ เขาให้โปรแกรมเนี่ยเอามา learn ก็คือให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ยคอมพิวเตอร์จะเป็นคนสร้างตัวแบบให้ แต่ถ้าเกิดใครเก่งโปรแกรมเขาจะเขียนตัวโปรแกรมเอง แล้วโปรแกรมมันก็จะออกผลลัพธ์มาให้ว่าสูตรไหนต้องใช้ดินเท่าไหร่ ใช้น้ำเท่าไหร่ ใช้ทรายเท่าไหร่ อัตราส่วนเท่าไหร่ ถึงจะได้ อิฐที่มีความแข็งแรงตามที่สเปคที่เขาต้องการ แล้วเขาก็เอามาผลิตจริง เอามาผลิตอิฐบล็อกจริงๆ แต่เขายังไม่ได้เอาอิฐตัวนั้นน่ะมาก่อสร้างบ้านหรือปูพื้นถนนนะคะ เขาก็เอาอิฐตัวนั้นไปเข้าแลบแล้วก็ทำการทดลองความแข็งแรงของอิฐ ปรากฏว่ามันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้คือครูไม่รู้มันอาจจะเป็นทางวิศวะเนาะก็คือเขาคงมีมาตรฐานค่าวัดของความแข็งแรงของอิฐอยู่ แล้วมันไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าอะไรคะ ไม่ได้ก็คือทำที่ตรงนี้ใหม่ แปลว่าต้องสร้างโมเดลใหม่ ให้โปรแกรมมันเรียนรู้ใหม่ ก็อาจจะต้องมีเงื่อนไขมีตัวแปรอะไรเพิ่ม อันนั้นเราจะพบว่าในฝั่งของการวิเคราะห์เชิงปริมาณเนี่ย มันไม่ได้เป็นแต่ฝั่งของคณะเรานะคะ คณะอื่นๆเขาก็ใช้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเรารู้จักแนวความคิดเราอ่ะก็จะรู้ว่าโอเค step นี้มันไม่ได้แล้วอาจารย์ ไม่ได้แล้วเรากลับไปที่ตรงไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติแล้วนะคะ สมมุติว่าทุกอย่างมันผ่านมาหมดเลยอาจารย์ เราแบบข้อมูลเราก็ดี ตัวแบบเราก็ดี โปรแกรมเราก็ดี ตรวจสอบความเหมาะสมของตัวแบบแล้วเราก็ผ่าน โอเค วัตถุประสงค์คืออยากได้กำไร 20% เราก็ได้ 20% จริงๆ มันก็จะเป็นที่ step สุดท้ายค่ะ ก็คือเป็นการนำผลลัพธ์ไปประยุกต์ใช้ นั่นหมายถึงว่าตัวแบบของเราเนี่ยมันเป็นตัวแบบที่พร้อมใช้ หนูก็สามารถที่จะนำเสนอให้หัวหน้างานได้ เพราะครูเชื่อว่าหัวหน้างานหรือเจ้านายเราเนี่ยเขาไม่มานั่งเช็คสมการหรอกถูกไหมคะ เขามีโจทย์ก็คือขอแบบเพิ่มกำไรหน่อย เราก็ต้องสร้างให้ได้ว่าโอเคจะต้องจัดสรรคนแบบนี้ จะต้องวางแผนการผลิตแบบนี้ หรือต้องเป็นการขนส่งแบบนี้ เราถึงจะสามารถเพิ่มกำไรได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการจากเรานะคะ แล้วเราลองดูว่าในการวิเคราะห์เชิงปริมาณเนี่ยเราเอาไปประยุกต์อะไรได้บ้าง เพราะหลายๆคนชอบถามว่าอาจารย์เรียนรายวิชานี้แล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ครูก็สรุปมาให้ทุกอย่างมีอยู่ในเอกสารนะคะ ครูสรุปมาให้ ส่วนใหญ่แล้วปากกาสีน้ำเงินตัวฟอนต์สีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นปัญหาโดยทั่วไป แต่สีแดงนี่เป็นเฉพาะทางนิดหนึ่งนะคะ อันดับแรกค่ะ เราสามารถแก้ปัญหาการจัดสรรได้ เช่นเรามีวัตถุดิบจำกัด มีแรงงานจำกัด มีเครื่องมือจำกัดนะคะ จะทำอย่างไรให้เราใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะ ปัญหาพวกนี้จะอยู่ในเนื้อหาหมดนะคะ และในคาบหน้าของอาจารย์เขาก็จะ มีตัวอย่างย่อยๆ แล้วอาจารย์เขาจะมีวงเล็บให้ว่าตัวอย่างนี้เป็นปัญหาในทางด้านใดนะคะ ปัญหาการขนส่ง เช่นต้องขนส่งสินค้าในเส้นทางใดหรือขนส่งในปริมาณเท่าใด นะคะ ปัญหาการจัดสรรก็คือใช้คนให้ถูกกับงานนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีโจทย์อยู่นะคะ ปัญหาสินค้าคงคลังก็คือต้องเก็บสินค้านานนานเท่าไหร่ สั่งเท่าไหร่ สั่งซื้อครั้งละเท่าไหร่ เราจะพบว่าในสภาวะ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เป็นช่วง โรคระบาด ธุรกิจหนึ่งที่ไม่น่าจะซบเซาก็คือธุรกิจในเรื่องของการขนส่งถูกไหมคะ เพราะว่าเราแบบซื้อสินค้าออนไลน์กันเยอะขึ้น ความต้องการมันสูงขึ้น นั้นหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ ๆ นะคะ มีการวิเคราะห์แผนงาน PERT หรือ CPM ตรงนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาโจทย์นี้ขออนุญาตติดเอาไว้แต่ว่าเราได้เรียนแน่นอน 100%นะคะ อันนี้ครูมองให้เห็นภาพรวมก่อน เป็นเรื่องของปัญหาการแข่งขัน อย่าลืมว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราคงไม่ได้แข่งกับตัวเราเองเนาะคือโดยหลักการเราต้องทำให้บริษัทเราอยู่รอดมีกำไรให้ได้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไปดูของคู่แข่งด้วยนะคะ บางทีเราลองสังเกตสิว่าถ้า ห้างนี้มีลดราคาห้างนี้มักจะลดด้วย หรือบางทีสินค้าประเภทเดียวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ห้างนี้ลดห้างนี้ก็ลดเหมือนเหมือนกันประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นปัญหาแถวคอย หลักการง่ายๆ คือเวลาเราไปธนาคาร อันนี้เราน่าจะเห็นเวลาเขากดบัตรคิว หรือบางทีเราไปกินบุฟเฟ่ต์บางร้านอาหารเขาจะมีบัตรคิว แล้วเขาก็จะโชว์ให้เราเลยว่าเราอ่ะมีคนก่อนหน้าเรากี่คน หรือบางทีเราโทรศัพท์ติดต่อบางหน่วยงานเขาจะ พูดเราเลยว่าเราเป็นคิวที่เท่าไหร่ มีกี่คิวก่อนหน้าเรา นะคะ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตนะคะ หนูมีโจทย์ หนูมีเงื่อนไข หนูสร้างตัวแบบถูก แล้วแบบหลายๆคนเก่ง สร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลได้ ผ่านการตรวจสอบความเหมาะสมของข้อมูลหรือในอนาคตเวลาเราไปทำงานในหน่วยงานเขาอาจจะมีโปรแกรมของเขา ถ้าโปรแกรมเราถูกแล้วเราดีนะคะ เราอาจจะสามารถใช้ตัวแบบคณิตศาสตร์ตัวเนี้ยไปพยากรณ์ได้ การพยากรณ์หมายถึงการนำข้อมูลจากอดีตมาประมวลผลมาสร้างคำว่าตัวแบบทางคณิตศาสตร์ก็คือสมการนะลูกติดตัว x y z ประมาณนี้เราอาจจะมีสมการเครื่องหมายเท่ากับมากกว่าน้อยน้อยกว่าเท่ากับประมาณนี้นะคะ เราสามารถใช้สมการพยากรณ์ได้ บางคนพยากรณ์ระยะสั้น ระยะปานกลางระยะยาว ถ้าหนูถามครูว่าอาจารย์สั้นปานกลางยาวอาจารย์เอาอะไรวัด จริงๆมันขึ้นอยู่กับข้อมูลและผู้วิจัย เช่น ข้อมูลของครูครูใช้สมมุติว่าในงานวิจัยครูครูใช้ข้อมูลราย 15 วินาที ถ้าครูพยากรณ์ราคาหุ้นไป 1 เดือนสำหรับครูครูมองว่ามันเป็นระยะที่ปานกลางแล้ว เราอาจจะมองว่าอาจารย์แค่ 1 เดือนเองนะ แต่อย่าลืมว่าครูใช้ข้อมูลราย 15 วิ ถูกไหมคะ ตลาดหุ้นอาจจะเปิด จันทร์ถึงศุกร์สมมุติว่าในบางตลาดหุ้นอย่างตลาดหุ้นของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ New York Stock Exchange เปิดตั้งแต่9โมงครึ่งถึง4โมงเย็นเฉพาะ weekday ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ครูใช้ข้อมูล 15 วิถ้าเกิดครู forecast ไป 1 เดือนเนี่ยครูอาจจะมองว่าของครูเป็นปานกลางหรือระยะยาวแล้ว แต่ถ้าเกิดข้อมูลเราเป็นข้อมูลรายวัน ข้อมูลรายวันเราสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บ Yahoo Finance นะคะ ซึ่งเราสามารถเห็นได้เลยว่าเราอยากจะได้สต็อกไหนหนูไปดาวน์โหลดได้เลย อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาเป็นข้อมูลรายวันแล้ว มีทั้งข้อมูลตลาดเปิดตลาดปิดค่าสูงสุดค่าต่ำสุด volume ก็คือปริมาณการซื้อขาย เราลองไปเล่นได้นะคะ ถ้าเป็นข้อมูลรายวันแล้วเราพยากรณ์ไป 1 เดือนสำหรับครูครูอาจจะมองเป็นระยะสั้นถึงระยะปานกลางไป เพราะนั้นคำว่าสั้นปานกลางยาวขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เรามีว่าเรามีความถี่ของข้อมูลมากน้อยแค่ไหน และมันขึ้นอยู่กับผู้วิจัยว่าเราจะกำหนดว่าเราเป็นระยะประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็คือโดยภาพรวมเนาะนี่คือประโยชน์ว่าโอเคในรายวิชานี้มีประโยชน์ในลักษณะแบบนี้นะคะ แผ่นสุดท้ายแล้วลูกใจเย็นๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ทีนี้ในรายวิชานี้เนี่ย ประสบการณ์ของครูมีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ชอบมีคนถามว่าตัวแบบเราเนี่ยมันมีข้อดีหรือข้อเสียไหมสำหรับสังเกตว่าครูไม่มีคำว่าข้อเสียครูใช้คำว่าข้อจำกัดพูดให้เราดูดีหน่อยนะคะ คือบางครั้งเนี่ยสมการหรือตัวแบบที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราคงพูดไม่ได้ว่าแบบโอ้มันเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ยเราอย่าลืมว่าเหนือฟ้ามันก็มีฟ้าเนาะเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีคนคิดสูตรอื่นหรือโปรแกรมอื่นที่แบบดีกว่าเรา แต่เรากำลังจะบอกว่าในรายวิชาเราเนี่ยเราตัวแบบของเราเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บางกรณีเท่านั้นเอง มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบทุกๆกรณีนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ของครูคือครูทำงานวิจัยเนี่ยอาจารย์เขาก็จะถามเลยว่าสูตรของเราเนี่ยหรือวิธีนี้มันมีข้อจำกัดไหม บางทีอาจารย์ไม่ถามคนอื่นเขาก็จะถาม ซึ่งเราก็ต้องบอกถ้าหากเราบอกว่ามันไม่มีข้อจำกัด เขามักจะไม่เชื่อ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ สูตรสูตรเดียวที่ใช้ได้กับข้อมูลแบบทั่วไปของโลกใบนี้คือมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้มันคือหรือว่ามันอาจจะเป็นไปได้ครูไม่รู้แต่จากประสบการณ์ของครูก็คือครูมองว่าบางทีมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง หรือว่าเวลาในอนาคตเวลาเราออกไปทำงานนะคะ เราก็ลองหัดดูดิว่าตัวแบบนี้สูตรนี้มันมีข้อจำกัดไหมนะคะข้อดีก่อนเนาะเราต้องให้รายวิชาเราดูดีเข้าไว้ก่อนนะคะ ข้อดีก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นตัวแบบทางคณิตศาสตร์นั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีการเพิ่มเงื่อนไขเปลี่ยนเงื่อนไขมันทำได้เลยนะคะ โดยปกติแล้วครูเชื่อว่าโจทย์ส่วนใหญ่มันมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็น pattern หรือ template ของสูตรก่อน แต่ในอนาคตถ้าโจทย์มันมีความซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นสมมุติว่าเราทำการทดลองแล้วสร้างตัวแบบแล้วทดลองแล้วแล้วแบบมันไม่สามารถเพิ่มกำไรได้ตามที่เราต้องการ ครูบอกว่าเราอาจจะมีการเพิ่มเงื่อนไข การเพิ่มเงื่อนไขก็แค่เพิ่ม1หรือ2เงื่อนไขสมมุติ ถ้าเกิดในอนาคตหนูใช้โปรแกรมสำเร็จรูปหรือว่าหนูเขียนโค้ดของโปรแกรม หนูก็แค่เพิ่มไป1หรือ2บรรทัด แค่นี้มันก็ทำได้แล้ว ครูไม่ได้ให้หนูไปรื้อหมดนะคะ คือหมายถึงว่าฐานเรามันยังเหมือนเดิม แต่เราอาจจะดูว่า เอ๊ะ หรือว่าตัวแปรอันไหนที่เราใส่ผิด หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่เราใส่เพิ่มไปได้นะคะ อันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ เมื่อเจอความซับซ้อนหรือเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้น เรามักจะทำได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ผู้บริหารสามารถเข้าใจตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเพราะอะไรคะเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสูตรมีนิยามมีทฤษฎีมันเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นหลักฐานประมาณนี้นะคะ คนอื่นเวลาเขาฟังเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบเหมือนมั่นใจเช่นสมมุติเนาะสมมติเพื่อนกับเพื่อนอยากจะไปฉีดวัคซีนโควิดแล้วก็บอกไปเลยไปเลยไม่มีปัญหาแบบ ไม่มีปัญหาเลยไม่มีไข้ไม่ได้เจ็บอะไรเลยแล้วเพื่อนถามว่าเธอไปฉีดมาแล้วหรือยังยังถามว่าเรารู้จากไหนแบบอ๋อเราดูจากในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเพื่อนก็อาจจะไม่อยากเชื่อเนาะคือเป็นครูครูก็ไม่เชื่อนะอย่างเช่นครูแบบครูได้วัคซีนหนึ่งมาแล้วครูอยากจะไปฉีดอีกหนึ่งวัคซีนแต่ครูเริ่มไม่ค่อยอยากฉีดเพราะอะไรประสบการณ์คนรอบข้างของครูคือฉีดแล้วเนี่ยโอ้โหแบบหนักหนาสาหัสมากฉีดแล้วแบบนอนคือนอนซมครูก็ไม่กล้าฉีดอย่างเงี้ยค่ะก็คือบางทีเราก็จะเห็นแบบเออคนนี้เราเห็นหลักฐานแล้วคือการที่เราตัดสินใจว่าเราไม่ฉีดยี่ห้อนี้ขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อเนาะเพราะว่าวัคซีนมันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของวัคซีนมันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าบุคคลของแต่ละบุคคลเนาะบางคนฉีดแล้วเป็นบางคนฉีดแล้วไม่เป็นตอนแรกครูได้วัคซีนชุดหนึ่งของยี่ห้อหนึ่งมาแล้วครูก็อยากลองเปลี่ยนเฉยๆไปอีกหนึ่งยี่ห้อแต่ครูเห็นแล้วว่าคนในบ้านครูฉีดแล้วแบบค่อนข้างหนักครูก็เลยไม่กล้าฉีดอันนี้ก็คือครูก็จะมองว่าโอเคเรามีหลักฐานละเราก็เลยไม่ฉีดเราก็เลยคงวัคซีนยี่ห้อนั้นประมาณนี้ หัวหน้างานเราก็เหมือนกันนะคะถ้าเราบอกว่าอ๋ออันนี้มาจากสูตรตรงนี้เรามีหนังสือมีอะไร เป็นตัวการันตีเป็นหลักฐานเขาก็จะมีความมั่นใจขึ้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นในเรื่องของการพยากรณ์ถูกไหมคะถ้าตัวแบบเราถูกต้องทุกอย่างเราดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถประยุกต์ใช้ในการพยากรณ์หรือการทำนายในอนาคตได้ทีนี้มันมีข้อจำกัดข้อแรกค่ะอาจมีค่าใช้จ่ายสูงเนื่องจากการเก็บรวบรวมข้อมูล มันแล้วแต่เลยว่าเราต้องการข้อมูลแบบไหนถ้าเราอยู่ในบริษัทใหญ่ๆมันก็จะเขาเรียกว่าเป็น Big Data แล้วครูเชื่อว่าบริษัทใหญ่ๆเขาจะมีโปรแกรมที่เขาสามารถดึงข้อมูลอยู่แล้วหรืออย่างสมมุติถ้าเปรียบเทียบกับของครูที่ครูทำงานวิจัยของครูเองเนื่องจากว่าครูใช้ข้อมูลที่ความถี่สูงถ้าครูต้องซื้อข้อมูลเหล่านั้นเองเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากนะคะแต่พอดีว่ามหาวิทยาลัยที่ครูเรียนเนี่ยเขามีการเหมือนเซ็นสัญญาหรือซื้อลิขสิทธิ์ครูก็เลยสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นได้แต่ณตอนนี้ครูออกมาแล้ว คือหมายถึงว่าครูกลับมาแล้วนะคะครูก็ไม่สามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นได้เพราะมันจะติดลิขสิทธิ์ของมหาวิทยาลัยแล้วครูก็ต้องกลับไปใช้ข้อมูลที่เผยแพร่ได้ในอินเทอร์เน็ตเอาอันตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดซึ่งครูคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดที่มันไม่ได้แบบเป็นปัญหาหนักหนาสาหัสอะไรมากนะคะเพราะว่าตัวครูเองครูก็เจออยู่เหมือนกันนะคะ ความซับซ้อนของปัญหาแล้วก็พฤติกรรมของผู้เกี่ยวข้องนี่หมายถึงว่าบางทีเราอาจจะสร้างตัวแบบเช่นเรามองในเรื่องของปัญหาการจัดสรรงาน หรือปัญหาการขนส่ง เราสร้างตัวแบบแล้ว แล้วเรานำเสนอแล้ว แต่คนในเรียกว่าในกลุ่มผู้ปฏิบัติเขาอาจจะมองว่า เออ อันนี้มันไม่โอเคนะ แบบต้องให้เป็นแบบนี้ ต้องเก็บแบบนี้ แล้วมันอาจจะไม่ค่อยโอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะมีปัญหาตรงนั้นได้ แต่ครูเชื่อว่าในระดับของการปฏิบัติงานจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาอาจจะมีระบบอะไรที่ดีกว่านี้นะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นข้อจำกัดที่ครูรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดเฉพาะในรายวิชานี้ มันก็คือเป็นข้อจำกัดทั่วไปในรายวิชาอื่นด้วย แล้วก็ในชีวิตจริงด้วยนะคะ เวลาครูสอนครูจะพยายามยกตัวอย่างอะไรที่มันเป็นทางฝั่งสาขาเราคณะเราเนาะ เพราะว่าเราเรียนในฝั่งคณะนี้นะคะครูก็จะพยายามหาโจทย์พูดที่เกี่ยวกับสาขาเรา แต่ถ้าเกิดบางทีครูมีประสบการณ์หรือไปได้ยินได้ฟังจากที่อื่นมาครูก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อให้เรามองเห็นว่าในสิ่งที่เราเรียนในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คณะเรานะคะ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายสาขาวิชานะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบทที่1นะคะ บทที่1จริงๆขออนุญาตนะลูกนะเนื้อหามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ครูสรุปให้หมดแล้วหนูก็สามารถไปอ่านได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราเป็นไลน์กลุ่มแล้วเดี๋ยวครูจะอัปโหลดตรงนี้ให้เนาะแล้วหนูก็ไปดึงอะไรของหนูเองนะคะงั้นสำหรับคนที่มาใหม่เดี๋ยวสักครู่นะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเอาคำอธิบายรายวิชา ข้อที่2ก็คือคาบหน้าวันศุกร์สิ่งที่ครูอยากจะขอคือช่วยเตรียมชีตบทที่2ให้ครูหน่อยนะคะ ครูวางไว้ที่ร้านขายเอกสารข้างล่างบอกพี่เขาได้เลยว่า